โยโย สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ เคยเป็นไหมครับ ใช้โทรศัพท์ไปนานๆ แล้วเกิดอาการเครื่องค้าง ความจำเต็ม อยากจะเซฟภาพเซฟวิดีโอเพิ่มก็ไม่ได้ แถมเวลาเล่นเกมก็ยังกระตุกอีก ถ้าใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ พี่สมบอยมีแอปดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำน้องๆ ครับ เชิญรับฟังกันเลยดีกว่าครับ iClean แอปล้างขยะโทรศัพท์ ช่วยป้องกันอาการเครื่องค้างจนดับ สาเหตุที่หลายคนต้องปวดหัวชนกุมขมับ บางคนหัวร้อนถึงขั้นนอนไม่หลับ เพราะไฟล์ขยะนั้นมีมากเกินไป iClean ช่วยล้างให้เครื่องเร็วทันใจ ใช้งานง่ายเพียงแค่กดเข้าไปเลือกฟังก์ชันแรกที่เขียนว่าล้างขยะไง ฟังก์ชันที่สองช่วยสแกนไวรัส สาเหตุที่ทำให้เครื่องของเราชอบบั๊กกำจัดและป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ต้องกลัวโดนลักทรัพย์ นอกจากนั้นยังมีอีกสามฟังก์ชัน เจ๋งสุดๆ แบบไม่มีอะไรกั้น อยากจะแรปให้หมดแต่เนื่องจากเวลาสั้นขอพูดให้ฟังแทนตั้งใจฟังนะครับท่าน นอกจากนั้นนะครับแอป iClean ยังมีฟังก์ชันช่วยประหยัดแบตเตอรี่ ฟังก์ชันช่วยลดอุณหภูมิ ซี พี ยู และฟังก์ชันช่วยเร่งความเร็วเกมทำให้เราทุกคนครับสามารถใช้งานโทรศัพท์ของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หมดกังวลกับปัญหาเครื่องค้างเครื่องกระตุกกันอีกต่อไป และที่สำคัญนะครับแอป iClean ยังมีกิจกรรมแจกเกม Minecraft แท้กันด้วยนะครับผม อ่ะย่าอ่ะโหลดแอป iClean แล้ว อย่าลืมไปรีวิวให้คะแนน ห้า ดาวใน Play Store ด้วย เพราะว่าทางแอปเขามีกิจกรรมแจกเกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้ แค่ ห้า รางวัลเท่านั้นนะ จากวันนี้ถึงวันที่ สาม กันยายนเท่านั้น อย่าลืมนะครับ แอป iClean แจกเกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เพียงแค่เข้าไปโหลดใน Play Store นะครับ แล้วก็รีวิว ห้า ดาวนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่า iClean ใช้แล้วมือถือลื่นจริงนะฮะ วันที่ หก กันยานะครับ ทีมงานจะติดต่อผู้โชคดีผ่านคอมเมนต์ใน Play Store นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปโหลดนะฮะ หรือว่าจะโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ โหลดกันเลยนะครับแอป iClean สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้นะครับน้องๆครับ โอ้โหนะห่างหายกันไปนานเลยนะครับ น้องๆหลายคนนะฮะยังไม่ได้กลับมาดูคลิปช่องพี่สมบอยนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพี่สมบอยกลับมาลงคลิปกันแล้วนะฮะช่วงนี้นะฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มีเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กลับมาดูนะครับก็ฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะฮะให้กลับมาดูช่องพี่สมบอยกันได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะเอาละครับและสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครวันนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะตัวละครเรายืนรออยู่ด้านนู้นแล้วนะครับนี่นะฮะเป็นใครกันแน่นะครับเป็นคนกล้ามใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าดูลักษณะตรงหัวนี่เหมือนจะไม่ใช่คนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าเขาเป็นตัวอะไรนะครับตามไปดูกันเลย มาฮะและตัวละครที่พี่สมบอยจะรีวิวในวันนี้นะครับมายืนอยู่นี่แล้วนะครับโอ้ นี่ครับโอ้โหมนุษย์ฉลามนะครับโอ้โหเราเรียกเขาว่าอะไรดีครับนี่นะฮะเออแต่จริงๆเขาก็มีชื่อแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะไอ้นี่มันไอ้ตัวเมื่อวานมันมาได้ไงครับ เดี๋ยวนะเวนดิโก้มาได้ไงครับนี่ อะไรกันครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเอ๊บั๊กอะไรเฉยเลยนะฮะเอ้านะฮะกำลังจะรีวิวพี่ฉลาม King Shark อยู่พอดีนะครับอ้าววิ่งมานี่ก่อนครับพี่ King Shark ครับนะฮะเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า King Shark นั่นเองนะครับโอ้โห ดีฮะ King Shark นี่นะครับก็เป็นตัวละครนะฮะจากค่าย DC นะฮะหรือว่าค่ายเดียวกับพวกอ่าแบทแมนซูเปอร์แมนนะฮะเดอะแฟลชอะไรพวกนี้เลยนะครับนี่นะฮะเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในแก๊ง Suicide Squad นะฮะที่นำทีมโดยฮาร์ลีควินนะฮะ นี่นะฮาร์ลีควินก็มีด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพี่สปอยวันนี้จะรีวิว King Shark ก่อนนะฮะเอาละครับสำหรับ King Shark นะครับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพี่สปอยพอทราบมาว่านะครับมันเป็นมนุษย์ที่เป็นกลายพันธุ์นะฮะเป็นมนุษย์กึ่งฉลามนะครับแล้วก็นะฮะมีความเกี่ยวข้องกับเอ่ออควาแมนด้วยนะฮะแต่ว่าพี่สปอยยังไม่ได้รู้รายละเอียด detail ลึกเท่าไหร่นะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะและสำหรับ King Shark นะครับ King Shark มีเลือดอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เอช พี นะครับโอ้โหนี่นะใช้ได้เลยนะครับพี่ฉลามกล้ามโตของเราเนี่ยนะฮะเอานะฮะรูปร่างก็สูงใหญ่พอตัวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขอลองเปรียบเทียบกับตัวละครจากค่ายมาเวลดูบ้างนะฮะอย่างเดอะฮักซะหน่อยนะฮะว่าใครจะกล้ามใหญ่กว่ากันนะครับ เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่นะฮะตัวใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้เวลาวิ่งแล้วพื้นสะเทือนทั้งคู่เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกแล้ว กลายเป็นเวนดิโก้อีกแล้วนะครับ เอาดูกันต่อนะครับสำหรับ King Shark เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจด้านในตัวของมันนะครับอาจจะมี Easter egg อะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะครับเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะดีนะฮะด้านในของ King Shark ก็ดูจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะอ่ะถ้างั้นเราก็จะข้ามในส่วนนี้ไปนะครับ ในส่วนของการดูแอนิเมชันตัวละครนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่สปอยขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีน้องๆนะฮะคอมเมนต์มาบอกว่านะฮะเอ่อตอนดูแอนิเมชันมันใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่สปอยนะครับลองกลายมาเป็น King Shark เองเลยนะฮะอ้าวนะครับแล้วทำไมมุมกล้องมันไกลซะเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะคลิกซ้ายจะเป็นท่าอะไรครับคลิกซ้ายครับอ้าวไม่ติดครับคลิกขวาก็ไม่ติดครับ อ้าว R เอออะไรกดไม่ได้เลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวนะฮะน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าไปสิงร่างแน่นอนนะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่สปอยนะครับจะส่ง King Shark ไปสู้กันเลยดีกว่านะครับจะได้ดูแอนิเมชันกันในตอนต่อสู้กันเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะเอาละฮะ King Shark นี่แกชอบแปลงร่างเป็นเวนดิโก้นักใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองให้มาเจอกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ เอาครับเวนดิโก้ครับกวางครับโอ้โหบอกฉลามเหรอนี่นะฮะเจอกวางมูสตัวใหญ่เข้าไปหน่อยครับอ่ะแล้ว King Shark ไปไหนแล้วเดี๋ยวนะฮะ <laughs> King Shark มาทำอะไรห้องนี้ครับ นี่มันห้องของพี่ Costume Man เขานะครับโอ้ยออกไปก่อนนะครับ เอาแล้ว เข้าได้ออกไม่ได้นะครับ King Shark นะครับโอ้ยเอาใหม่นะฮะอ่ะเรียก Wendigo มาก่อนนะครับ King Shark มาเลยเบ่งกล้ามโชว์ก่อนแล้วครับ เอาครับ King Shark เข้าไปต่อยแล้วตบแบบนี้เข้าไป โอ้ King Shark โดนขึงครับโดย Wendigo นะฮะ พยายามควิดอยู่นะฮะ ยังไงครับต่อยซ้าย โอ้นี่ครับเจอพลังน้ำแข็งครับ King Shark จะว่ายังไง นะฮะ พยายามวิ่งเข้ามา แต่ทางด้านโอ้ Wendigo ตบไปติดกับพื้นดิน โอ้ดูดูแล้วนะครับ damage ของ King Shark นี่ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะฮะ ต่อย Wendigo เลือดไม่ลดเลย โอ้นี่ครับมีท่า splash น้ำออกมาครับเอ้า เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวนะฮะ แล้วอยู่ดี Wendigo หายไปเฉยเลยนะครับ หลังจากที่พี่หลามเรานะครับปล่อยท่า splash น้ำใส่พื้นมาครับ ไม่อีกกี่อีกไม่กี่วินาทีนะฮะ Wendigo ก็หายไปเลยนะครับเนี่ย โอ้นะฮะอาจจะเป็นท่าลับอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ เอาละครับรอบนี้นะฮะเดี๋ยวลองให้ King Shark นะครับไปเจอกับทางด้านนะฮะเอ่อซูเปอร์แมนดูบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวนะพี่สบอยเคยโหลดซูเปอร์แมนมาไว้แล้วนะฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวเจอกับซูเปอร์แมนนะครับเจอแล้วนะครับนี่นะฮะเอาละครับค่าย DC เหมือนกันนะครับ ไปแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้ยซูเปอร์แมน อุ้ย แค่บินผ่านสองทีนะครับ King Shark ถึงกับหายนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วครับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดินครับอย่าเพิ่งเดิน โอ้คลิปหน้านะฮะน่าสนใจมากนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนะฮะน่าจะได้รีวิวกันอย่างแน่นอนนะครับผม เอาละครับ King Shark นะฮะเจอกับซูเปอร์แมนนะฮะอาจจะเก่งเกินไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นพระเอกของทางค่ายนู้นนะฮะอ่ะทางนั้นนะครับลองย้ายค่ายดูหน่อยนะครับ ไปเจอกับกล้ามโตๆเหมือนเหมือน The Hulk อย่างนี้ฮะต้องเจอกับ The Hulk จากมาเวลหน่อยนะครับ มาแล้วนะครับเอาครับแก๊งนักกล้ามต่อยกันแล้วครับ นี่นะฮะ เอาครับใครกล้ามใหญ่กว่านะฮะ ตอนนี้ครับโอ้ยนี่ครับสงครามนักกล้ามครับ พี่หลามเราก็ไม่ยอมนะ ตบไป แล้วเดอะฮักต่อยกระเด็นครับโอ้โหคิงชาร์กนะฮะ ลอยขึ้นไปเป็นบั้งไฟพญานาคกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะฮะและเดอะฮักรอเลยครับรอเลยนะฮะเดี๋ยวคิงชาร์กลงมาแล้วจะงัดขึ้นไปอีกทีหรือเปล่าลงมาแล้ว <laughs> แล้วโขกไปอีกทีครับ เอาไปไหนแล้วครับอีกแล้วครับ โอ้โห นี่เดอะฮักนี่ก็เล่นให้คิงชาร์กลอยอย่างเดียวเลยนะ นะฮะแล้วจะได้สู้กันไหมเนี่ยเอาลงมาแล้วครับ ต่อกันเลยครับ มานะฮะโอ้เอาไง เอาไง เอาลงมาแล้วครับตบไปเทหนึ่ง เอาครับคิงชาร์กเอ้ย โอ้ว้าว คิงชาร์กปราบเดอะฮักได้เหรอครับเนี่ย คุณความรู้ใหม่เลยนะครับ เมื่อกี้นะฮะท่า King Shark เลยครับจับขา The Hulk แล้วงับเข้าไปนะฮะ The Hulk ถึงกับหายเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เอานะฮะรอบนี้นะฮะลองให้ King Shark นะครับเจอตัวละครจาก Trevor Henderson ดูบ้างนะครับอ่ะส่งพระเอกมาเลยแล้วกันนะฮะจะได้จบเรื่องครับไปเลยนะครับพี่ Costume Man เรานะครับนี่นะฮะจะจับหูฉลามโอ้ โอ้ยเจอรวบด้านหลังแล้วงับก้นทีเดียวนะครับพี่ Costume Man เราก็ต้องกลับห้องไปนอนเลยนะครับ โอ้โหไม่ไหวนะฮะอ่ะถ้า Cartoon Cat เป็นไงครับ ลำมาแล้วครับเอ้า แล้ว King Shark bug ไปแล้วครับ มาครับ เอาครับ King Shark กับ Cartoon Cat นี่ครับเจอท่า splash น้ำเข้าไปแบบนี้แล้วฉีกร่าง Cartoon Cat เป็นชิ้นๆครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับพี่ King Shark ของเรานะฮะ อ่ะนะตัวต่อไปอะไรดีครับพี่ นะฮะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อเจอกับรถคิวหน่อยนะฮะจะไหวไหมฮะ เอาครับรถคิวก็ไม่ยุ่งกับใครโดนตบไปหนึ่งทีรถคิวยังเฉยครับสองทีแล้วครับรถคิวจะไปไหนครับจะไปเซเว่นหรือเปล่าครับรถคิวครับโอ้โหนี่ฮะต้องโดนสะกิดหลายรอบนะครับกว่าจะหันมาได้นะครับเอ้าแล้วพี่หลามเราเมื่อกี้งับอะไรครับ จะไปงับจะงอยปากของรถคิวนะฮะ โอ้ โอ้พี่สมบอยว่าอันนี้นะฮะมันน่าจะเป็นท่าสังหารนะฮะของ King Shark แน่นอนนะครับ ในการจับสองมือนะครับแล้วก็งับเข้าไปนะฮะ เอาครับขอแถมเทเวอร์อีกตัวนึงนะครับก่อนที่เราจะไปสู่ระบบขั้นตอนทำคลิปช่องของเรานะฮะ ลองให้ King Shark นะครับเจอกับทางด้านมิววอลเกอร์บ้างแล้วกันนะครับโอ้โหไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะฮะมิววอลเกอร์นะครับอ่ามาเลย เอาครับ King Shark จะมาดื่มนมกล่องนะฮะและนมกล่องบอกว่ายังไงครับ เอานี่ครับดีดกีตาร์ใส่ก่อนเลยครับทางด้านมิววอลเกอร์นะฮะ หลาม King Shark เรานะครับพยายามตบอยู่ฮะนี่ครับ splash น้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วมิววอลเกอร์ไม่ไหวครับต้องถอดกล่องนมออกก่อนครับ และโดนงับเข้าไปแบบนี้ครับ โอ้ King Shark เรานี่นะฮะ โอ้ถ้าโดนแกงงับนี่อันตรายพอๆกับ damage ของ scp หกแปดสอง เลยนะครับเนี่ย เอานะเริ่มมาสู่ขั้นตอนตามธรรมเนียมของช่องบีทบอยกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ King Shark นะฮะจะต้องมาเจอกับกิ้งก่าในตำนานของเทเวอร์เดสันอย่างทางด้าน behemoth นะครับมาเลย เอาแล้วครับ King Shark โดดลงมาเลยจากเวทีครับอ้าวแล้วงงครับตะลึงในความใหญ่ของ behemoth ครับโอ้มีรอก่อนนะฮะแล้วเข้าไปต่อย นี่นะฮะ King Shark ก็สู้สุดใจครับ พยายามใช้ท่าครับ เอาครับถ้า King Shark ได้งับได้งับแล้วแต่ behemoth ไม่ตายครับ behemoth บอกว่างับอะไรของเจ้านะฮะ และตอนนี้ King Shark ดูท่าจะแย่ครับแล้วก็ไปแล้วนะครับ King Shark นะครับ เสร็จ behemoth ไปอย่างง่ายดาย เอาครับมาถึงคู่นี้นะฮะหลายคนน่าจะรอคอยกันอย่างแน่นอนนะครับศึกระหว่างสัตว์น้ำสองสายพันธุ์นะฮะระหว่างฉลามกับทางด้านจระเข้นะฮะแต่ว่านี่นะฮะฉลามกึ่งมนุษย์ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเจอนะครับสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เข้าไปหน่อยนะฮะจะเป็นยังไงนะครับเอามาครับฉลามกับเข้ครับเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับมาแล้วครับ King Shark วิ่งลงเวทีไปแล้วครับและหกแปดสองบอกไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับและจังหวะนี้ดูให้ดีจับตาดูให้ดีครับและเรียบร้อยครับ จระเข้เป็นฝ่ายชนะ King Shark ฉลามไปนะครับ โอ้โหจบงานเร็วเลยนะครับ พี scp หกแปดสองเราเนี่ยนะครับ เอาละครับแต่พี่สมบอยสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเอ่อ King Shark เนี่ยมีโอกาสได้งับหกแปดสองสักทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ อ้าวนี่ไงครับ นี่ไงครับ โอ้โหถ้า King Shark ได้งับหกแปดสองนะครับ หกแปดสองก็ตายเหมือนกันนะครับ โอ้โหนะฮะถ้างั้นนะครับพี่สมบอยขอ fight ตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับว่านะฮะเป็นศึกแห่งแห่งศักดิ์ศรีสัตว์น้ำนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งกว่ากันนะฮะระหว่าง ชาละวันนะฮะกับทางด้าน King Shark ครับ มาเลยครับ มาแล้วนะครับทางด้าน King Shark ว่าไงครับวิ่งมาเหมือนกันนะฮะฉลามบกครับมาแล้วนี่ฮะ จระเข้ชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เรานะครับจะยอมเสียชื่อหรือเปล่าแล้วยังไงครับโอ้ โอ้รอบนี้ King Shark จัดการอีกแล้วนะครับ โอ้หกแปดสองงับไม่ทันนะครับ หกแปดสองก็แหลกเป็นจุนเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปกันแล้วนะครับแน่นอนนะครับช่วงท้ายแบบนี้ครับเราจะต้องทำการนะครับตรวจสอบมาตรฐานตัวละครนะฮะจากผู้ตรวจสอบประจำช่องของเรานะท่านเทพ ares มาเลย เอาครับท่านเทพวิ่งไปแล้วนะครับยกขา King Shark จะโอ้ ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับสำหรับ King Shark นะฮะเจอท่านเทพเข้าไปแบบนี้นะครับ เอานะฮะเดี๋ยวขอแก้มืออีกทีโดยการส่ง King Shark มาเป็นฝูงหน่อยนะฮะ ลองดูหน่อย มาแล้วครับ King Shark มารอบทิศทางครับท่านเทพจะเอาทางไหนก่อนนะฮะ ดูกันให้ดีนะครับว่า King Shark จะงับท่านเทพหายหรือเปล่านะครับ เอานะฮะ ท่านเทพพยายามเหยียบเป็นมดเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ King Shark พยายามใช้ท่าเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทำอะไรท่านเทพไม่ได้นะฮะ นี่นะ โอ้โหไม่ไหวนะครับสำหรับ King Shark นะฮะ อ้าวนะพยายามลุมท่านเทพอยู่ครับขอให้ได้งับสักทีหนึ่ง เอาครับเอาครับขอให้ได้งับสักทีหนึ่งครับ ได้งับไปครับโอ้โหนี่นะฮะ โอ้โหแล้วท่านเทพจัดการหายหมดเลยนะครับ โอ้โหนะไม่มีความปราณีต่อสัตว์น้ำเลยนะครับท่านเทพเรานะฮะ แหม เอาละครับก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวพี่สปอยนะครับขอปิดคลิปด้วยการดูภาพกีฬามันๆนะฮะแบบนี้นะฮะการต่อสู้นะระหว่าง scp หกแปดสอง นะครับยี่สิบตัวนะครับนี่นะศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเจอกับ King Shark ยี่สิบตัวเหมือนกันนะครับฝั่งไหนจะชนะนะครับก็เดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับไปเลย มาแล้วครับโอ้โหดูกันเอาเองนะครับน้องๆครับเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับอ่ะนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละคร King Shark วันนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับโอ้โหเหลือตัวเดียวนะขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่ติดตามดูช่องพี่สมบอยกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ